สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็มาพ้อกับอันโกเบโก้นะครับผม เอส เค ศูนย์ สี่ เอ็น เอ็น ทู นะครับผม อันนี้ใส่เครื่องอันของ Isuzu นะครับผม <laughs> ร้อยสิบห้าแรงม้าครับผม นี่ครับผม มาชมการตากรถนะครับผมนะ ผมก็ เครื่องนี้ประมาณ คันนี้ประมาณสิบสี่ตันนะครับผม โดยประมาณนะประมาณจะถามมันเจ้าของเราแล้วนะครับผม เป็นโกเบโกโกเบโก้นะครับผม ใส่เครื่องอิซู ร้อยสิบห้าแรงแรงม้านะครับผม ของโกเบโก้เนี่ยใส่อันหลายๆตัวที่ปัดออกมาเนี่ยสิบ่มีเครื่องของเจ้าของนะครับผม ที่ใส่ได้หลายเครื่องอยู่ครับผม มื้อนี้ คนขับรถไปใส่เนาะไปเห็นนี่ครับผม มื้อนี้เถ้าแก่ครับเองครับผมเจ้าของรถขับเองแล้วครับผม ใส่ใส่เวลาตากประมาณประมาณสามนาทีครับตัวนี้กุ้งกีใหญ่นะครับผมเนาะ แต่ถ้าเป็นของอันตัวนั่นก็ประมาณ อันนั้นก็อันนั้นแหละครับผม เต็มแล้วครับ โอเคครับผม นี่แหละครับ กะสิลอกหน้านะครับผมเพราะว่าหน้ามันบ่ค่อยมีอันนั้นแล้วก็เลยลอกๆให้มันอันนั้นลงนะครับผม โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะได้ครับผมเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการให้วิดีโอเท่าต่อไปครับผม ครับสวัสดีครับผม